รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด กานิเย่เพียวแอคทีฟอีซูซุดีแม็กซ์วีครอสบาร์บี้แฟชั่นนิสต้า
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 Isuzu D-Max V-Cross
ไปไหนดีนะ ไปทะเลดีหรือว่าไปภูเขาดีนะ อุ้ยสวัสดีค่ะน้องๆพบกับพี่แอนและดาราการ์ตูนเหมือนเคยนะคะ พอดีว่าพี่แอนกำลังจะหาโปรแกรมไปเที่ยวนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนดีอ้อนี่ไงนี่ไงคิดออกแล้วเพื่อนคนนี้ต้องช่วยแอนได้แน่ๆเลยไหนลอง FaceTime หาสิ ฮัลโหลติ๊กฮัลโหล
ฮัลโหลทองผสม
ติ๊กแอนมีเรื่องให้ช่วยหน่อย
มีอะไรคะว่ามาเลยเรื่องอะไรเอ่ย
คือพอดีว่าแอนกำลังจะหาโปรแกรมไปเที่ยวอ่ะติ๊กพอมีอะไรที่มันแนะนำน่าสนใจน่าสนใจบ้างไหมอ่ะ
ฮั่นแน่ทองผสมถามถูกคนแล้วจะไปเที่ยวใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถาม Navigator ติ๊กได้เลยครับมีอะไรว่ามา
เอางี้ติ๊กมาหาแอนที่นี่ได้ไหมอ่ะ
ให้ไปหาเลยเหรอฮั่นแน่จะดีเหรออ่ะถ้าอย่างนั้นทองผสมรอที่นั่นเลยเดี๋ยวติ๊กไปหาทองผสมถึงที่เลยค่ะเดี๋ยวเจอกัน
โอเค รออยู่นะ คุณอยู่กับแอนทองประสมในดาราบันเทิงนะคะวันนี้แอนรับหน้าที่สำคัญที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกตลอดกาลคนนี้พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าผลงานสร้างชื่อให้กับพี่ติ๊กนั่นก็คือ2499อันธพาลครองเมืองค่ะ และหลังจากนั้นพี่ติ๊กก็มีผลงานโฆษณากว่า13ตัว
ให้บ้านสวยนานจนเหมือนหยุดเวลาได้
เหมือน
มาไกลขนาดนี้ยังมีแฟนๆตามมาให้กำลังใจ
และเล่นมิวสิกวิดีโออีก11ตัว
ได้ไหม ว่ารัก
ก็จะมี
แค่เห็นเธอแล้วก็เธอจะ นี้ด้วยคำว่าลา
เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า อยาก รู้ว่าจะมีใครไหม ฉันไม่ใช่คนรักเธอใน
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเด็กๆคือนานมากเลยนะคะหนุ่มติ๊กเนี่ยเขาได้ตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆนะคะชื่อเก๋อย่าบอกใคร
วงของผมชื่อวงโลกแคบครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะคะคลิปเก๋จริงๆค่ะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะติ๊กได้เคยฝากเสียงร้องเอาไว้ในเพลงประกอบละครหลายเรื่องมากอย่างเช่นเพลงนี้
ก็บอกว่า love นะจะบอกว่า love พี่ love สามวัย รักนั้นมันต้องแบบไหน ลองรักกันสักที จดปากกาแต่เขียนเพลงแต่เราเองกับเขียนชื่อเธอก่อน
เป็นไงแล้วเพราะใช่ไหม และด้วยเสียงที่ <coughs> เท่ๆแบบนี้แหละค่ะลองเดาสิคะว่าติ๊กเคยพากย์หนังของประเทศอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะหมดเวลาหนังไต้หวันค่ะเรื่อง Legend of the Sacred Stone ค่ะ
แม่นางอยู่ปิงนัดข้ามา มีความลับอันใดจะปรึกษาข้าเหรอฮะ นี่
ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้า
โอ้ยเท่จังเลยโหยนอกจากงานเบื้องหน้าที่เราเคยเห็นกันไปแล้วนะคะพระเอกหัวใจสีเขียวคนนี้ได้ทำรายการส่งเสริมการอนุรักษ์มากว่า9 ปีแล้วว่า
Navigator ครับ แน่นอน
คุณติ๊กโดนข้อหาอะไรเนี่ย
พอดีขับเข้าไปที่สนามกอล์ฟแต่บังเอิญช่วงเช้าเขากั้นฮะ ย้อนกลับไปดูกันครับ ไปพร้อมกับ Navigator
และการเข้าป่านั้นแสงแดดก็ไม่สามารถทำอะไรกับความหล่อของพี่ติ๊กได้ยืนยันได้จาก ด้วยความที่เป็นผู้ชายแมนๆไม่แปลกนะคะที่จะต้องพกไฟแช็กมีดพกแล้วก็ <laughs> ลิปมันค่ะมันยังไงล่ะคะติ๊กลิปมันเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรครับคือที่ผมติดลิปมันเนี่ยครับเพราะว่าผมปากแห้งครับก็แบบว่าอดอยากปากแห้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ปากแห้งโอ้
ฮึบฮึบฮึบ ทองผสมติ๊กมาแล้ว
ฮัลโหลยูมาแล้วเหรอและนี่ก็คือดารารับเชิญของเราในวันนี้นะคะพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์สวัสดีค่ะพี่ต๊ก
สวัสิดีค่ะทองผสมสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
วันนี้ดีใจแทนน้องๆมากๆเลยนะคะที่พี่ติ๊กมารายการให้โอ้โหเป็นเกียรติกับรายการดาราการ์ตูนมากๆ
ก็ไม่เป็นไรหรอกทองผสมก็พอดีติ๊กก็ว่างพอดีนะก็แต่ว่าทองผสมเนี่ยสวยไม่ส่างเลยนะครับเนี่ยมีอะไรจะให้ติ๊กช่วยคะ
แน่มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนเราจะไปเที่ยวกันเนี่ยแอนขอพาน้องๆไปรู้จักกับติ๊กตอนเด็กๆก่อนได้ไหม
รู้จักติ๊กตอนเด็กเหรอคะทำยังไงอ่ะ ว่ามาเลย
ก็แบบนี้ไงเล่า ด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาติ๊กเจษฎาภรณ์เข้าสู่โลกการ์ตูนด้วยค่ะ
ตอนผจญภัยไปกับเนวิเกติ๊ก
ติ๊ก ตันตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
เย้ยเสียงนาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกอยู่ไหนอยู่ไหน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 หาไม่เจออ๋อบนตู้บนตู้
ไม่มีอ่ะ
ในตู้ล่ะ
ก็ไม่มีงั้นลองดูใต้เตียงสิ
อ่ะนี่ไงเจอแล้ว และนี่แหละครับ คือแผนการปลุกของพ่อผม
แม่ครับ
พ่อครับไปเรียนก่อนนะครับ
นี่มัน8 โมงกว่าแล้วนี่ติ๊กไปโรงเรียนสายแบบนี้โดนทำโทษแน่เลยอ่ะ
เอ้ยเอานะไม่ต้องกลัวเราคิดแผนออกแล้ว
มาเร็วติ๊กส่งกระเป๋ามา
ได้เดี๋ยวเตรียมรับนะอ่ะตั้งรับอึ๊บ เอาแล้วนะ เราจะปีนแล้วอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาดึงขาใคร
ทำอะไรอ่ะมาสายใช่ไหมมานี่มาให้ครูทำโทษเดี๋ยวนี้มา
เฮ้ยคุณครู
โอ้โห เฮี้ยวหน้าดูเลยนะตอนนั้นน่ะ
ก็มีกันบ้างนะตามประสาเด็กๆวัยรุ่นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะคะก็พอเวลาโตขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยสอนเสมอเลยว่าเราเป็นพี่ชายคนโตต้องเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ พอเวลาอยู่น้องๆเนี่ยที่ก็จะแบบเข้มๆดุๆเป็นแบบ พี่ๆอะครับแต่ว่าพอเวลาอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยอีกแบบหนึ่งเลยนะ
เหรออยากเห็นจังเลยว่าแต่ละบทบาทของติ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
งั้นไปชมกันเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยสวยๆนั่นนะครับอันนี้คือแม่ผมเองครับส่วนคนทางขวามือเนี่ยครับที่นั่งเท้าคางทำหน้าตากุ้มกลิ่มอยู่นะครับคือน้องชายนะครับคือตั้นครับ น้องต่อจากผมเนี่ยฮะ แล้วก็คนที่คุณแม่ผมอุ้มอยู่นะครับคือ น้องตองนะครับ ค่อนข้างจะห่างจากผมพอสมควรครับส่วนที่นั่งแบบว่าดูหน้าตาดีอยู่เนี่ยครับตอนเด็กๆโดนเพื่อนล้อนะครับ <laughs> ว่าไอ้หล่อนะครับแล้วก็ผมเองครับนะฮะ ก็ตอนนั้นผมอายุประมาณ12ครับ และเรื่องราวของเรา3คนพี่น้องก็มีอยู่ว่า
นี่ไงใส่เกราะเข้าไปเสร็จแล้วก็มีดดาบนี่
ตั้นทำอะไรฮะตอบโมเดลเหรอ ขอต่อบ้างดิ มาเดี๋ยวต่อให้
ไม่เอาไม่ต้องเราต่อเองได้
มานะมาเดี๋ยวช่วยเองมานะ
ไม่เอาไม่ต้องช่วย
มานี่เลยเอามาเลยตั้นเราจะช่วย
ไม่ต้อง บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
<laughs> นี่ไงได้แล้วเดี๋ยวจะจัดการให้นะ เฮ้ย
ได้พังเลยอ่ะติ๊ก
เฮ้ยก็บอกว่าขอโทษไงเล่า
นี่เนี่ยบอกแล้วอย่ามายุ่งนี่นะ
โอ้ยใจเย็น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 
ใจ
หยุดมีเรื่องอะไรกันพ่อบอกแล้วใช่ไหมเป็นพี่น้องกันน่ะต้องไม่ทะเลาะกัน แหมมานี่เลยตั้นกอดอก
ครับ
พ่อครับตีตั้นเลยนะครับผมผิดเองอะผมไปแย่งของของน้องพ่อตีผมคนเดียวก็พอนะครับ
ใช่เป็นพี่ก็ต้องรับผิดชอบแบบนี้แหละดีแล้วนี่นะบอกแล้วใช่ไหมเป็นพี่น่ะต้องทำหน้าที่ดูแลน้อง
ต่อไปผมจะเป็นพี่ที่ดีครับนี่แหละครับ บทบาทของความเป็นพี่ ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยครับก็จะห่างจากติ๊กประมาณ11 ปีครับแต่ว่าก็ยังดูแลเขานะครับจนบางทีเนี่ยครับ ใครๆก็จะคิดว่าเอ๊ะเราเป็นพี่หรือเป็นพ่อกันแน่
แล้วสามหนุ่มเนี่ยสนิทกันไหมคะ
ก็สนิทกันนะครับคือ ผมเนี่ยจะสนิทกับตั้นส่วนตั้นเนี่ยจะสนิทกับตองอีกทีหนึ่งครับคือเป็นทอดๆกันไปครับ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วเป็นพี่ที่น่ารักจังเลยนะเนี่ยแล้วติ๊กมาหลงรักธรรมชาติเอาตอนไหนหรอ
ไปพบกับคำตอบได้ในช่วงหน้าครับ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย 7-Eleven
กลับมาสนุกกันต่อในดาราการ์ตูนค่ะติ๊กติ๊กติ๊กตอนเด็กๆเนี่ยคิดไหมว่าโตขึ้นมาจะชอบธรรมชาติขนาดนี้
ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับคือตอนเด็กๆเนี่ยครับติ๊กก็เล่นไปตามภาษาเด็กแต่ว่าชอบเล่นผจญภัยโลดโผนต่างๆเนี่ยครับก็ไม่รู้เลยไม่รู้ตัวอีกทีอ๋อชอบธรรมชาตินี่เอง ครับ
มันเริ่มต้นยังไงไหนเล่าสิ
เรื่องมันเริ่มต้นด้วยว่า แบบนี้ ตอนผจญภัยไปกับเนวิเกติ๊ก โอ้ พร้อมจะออกเดินทางแล้วครับอันเดิน แว่นทะลุมิติสามารถมองทะลุผ่านได้ทุกอย่างทำมาจากแว่นตาว่ายน้ำผ้าคลุมไหล่สามารถทำให้หายตัวได้และทำให้การทรงตัวดีขึ้นทำมาจากแม่ครับขอยืมผ้าหน่อยนะครับ <laughs> ต่อไปก็เหรียญกล้าหาญบ่งบอกถึงรางวัลของความช่วยเหลือสังคมทำมาจากฝาน้ำอัดลมนั่นเอง ซ่าสดชื่นและสุดท้ายอาหารกระป๋องเป็นอาหารที่ช่วยให้อิ่มได้ทั้งวันทั้งคืนเอามาจากในครัวของแม่ <laughs> แค่นี้ก็สนุกได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ
ติ๊กโมยืนทำอะไรอยู่ได้เวลาออกเดินทางแล้ว
อ้าวพร้อมกันแล้วเหรอโอเคโอเคไปไปออกเดินทางกัน เอาละอีกไม่นานเราก็จะถึงที่หมายแล้ว
หัวหน้าเราจะตั้งที่พักแรมกันตรงไหนดีครับ
หัวหน้าครับข้างหน้ามีลำธารครับ
<laughs> ดีเราจะไปตั้งแคมป์กันตรงนั้นแหละเอาละเราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปหาของนะ
ได้ครับหัวหน้า
ได้ครับหัวหน้า
ฮ่าฮ่า นั่นแหละใช่เลยได้ของมาเพียบเลยวันนี้เราจะลงมือทำอาหารให้พวกท่านทานเอง
มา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 ช่วยกันจุดไฟเร็ว
เย้จุดไฟติดแล้วครับ
เย้
เฮ้ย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 
ไฟไหม้ ช่วยด้วย
ไม่เหรอไม่เหรอไม่เหรอ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วย
พ่อครับ
พ่อครับ
ด้วยครับ
แม่ครับไฟไหม้
แม่ครับไฟไหม
พ่อครับ ครับไฟไหม้
้
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไปเลยกลับบ้านเดี๋ยวนี้เร็ว พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปเล่นในสวนนั่นน่ะนี่เห็นไหมเกือบจะเผาสวนเขาแล้วพ่อไม่อนุญาตให้ไปเข้าค่ายแล้วนะขืนปล่อยไปพ่อก็เป็นห่วงเปล่าๆไม่เอาแล้ว
อุ้ย โอ้ย เจ็บครับเจ็บติ๊กจะไม่ไปอีกแล้วครับ โธ่พ่อทำไมล่ะครับ
หูยอดไปเข้าค่ายเลยนะสงสารน่ะ
<laughs> ใครว่าไม่ได้ไป ได้ไปสิ นี่ไง
โอ้โห ทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอนั่นน่ะโอ้โหน่าสงสาร
ก็นิดหน่อยค่ะแอนคือติ๊กก็รู้นะว่าพ่อแม่เขาเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเขาไปกันหมดไง เราก็ กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหาว่าเราเป็นลูกแง่ นั่นแหละ
โถเอ้ยที่แท้ก็กลัวเสียฟอร์มสุดท้ายพ่อแม่ก็ยอมให้ไปแล้วท่านเริ่มปล่อยเราจริงๆจังๆตอนไหนล่ะคะ
เริ่มปล่อยเราจริงๆจังๆเหรอครับ ก็จะเป็นช่วงที่ติ๊กเนี่ยเริ่มปีกกล้าขาแข็งแล้วก็เป็นช่วงประมาณม.ปลายครับ นี่พวกนายปิดเทอมนี้เราจะทำอะไรกันดีไหนใครมีไอเดียอะไรกันบ้าง
เราว่าขายของดีไหมเปิดเทอมจะได้มีเงินใช้อ่ะ
ไอเดียดีน่าสน
เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามาเลขเข้ามาเลยเราว่าไปเรียนวาดรูปดีกว่านึกออกเอามา
เราคงไปไหนไม่ได้หรอกเราต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัด
กลับต่างจังหวัดเหรอเฮ้ยเราไปด้วยดิ พร้อมแล้วไปกันเพื่อน
งั้นเราไปกันเถอะลุย
เราก็ถึงที่เกาะช้างแล้วว้าว
ไปเล่นกันเถอะปะเดินลงมาเลยติ๊ก
อุ้ยน้ำใสน่าเล่นมากเลยกระโดดแล้วนะ และที่ต่อไปของเราสระบุรี มาเรามาตั้งแคมป์ริมน้ำตกกัน
ที่ตรงนี้โอเคเลยเพื่อน
ทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลกอากาศดีจังเลย สดชื่นจัง
มาติ๊กมาถ่ายรูปกันแล้วมา
อ๋อติ๊กเริ่มจากการชอบเที่ยวแบบธรรมชาตินี่เอง
แน่นอน <laughs> คืออย่างนี้แอนคือเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อติ๊กทำงานด้านกรมชลประทาน เขาก็จะพาติ๊กเนี่ยไปเที่ยวตามพวกเขื่อนต่างๆก็เลยได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็ซึมซับไปเรื่อยๆครับก็เลยชอบเนี่ยครับ
อ๋อเข้าใจแล้วหายสงสัยเลยเนี่ยโอเคโอเคทีนี้ไปเที่ยวกันได้แล้วติ๊กจะพาแอนไปเที่ยวที่ไหนดีคะ
เดี๋ยวก่อนครับทองผสมครับก่อนจะไปเนี่ยครับเราจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนครับ ช่วงหน้าครับเรามาเตรียมตัวกันนะครับว่าก่อนออกเดินทางต้องมีอะไรกันบ้างครับเจอกันครับ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
กลับมาอยู่กันต่อในดาราการ์ตูนค่ะ นี่ติ๊กพาแอนมาที่บริษัทติ๊กทำไมเนี่ยนัดใครไว้หรอ
ทองผสมครับไม่ต้องกลัวติ๊กนะครับ <laughs> คือติ๊กพามาที่เนี่ยครับเพราะว่าเราต้องมาเตรียมตัวกันก่อนออกเดินทางครับ
ฮะเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวอะไรงง
อ๋อไม่ต้องงงครับคือสำหรับทองผสมแล้วเนี่ยครับติ๊กจะทำให้ทองผสมเนี่ยพิเศษมากเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปเตรียมตัวที่จะไปชื่นชมความงามของธรรมชาติก่อนออกเดินทางนะครับในแบบ Navigator ครับ แน่นอน ตอนผจญภัยไปกับ Navigator เอาละนะเราต้องดูพื้นที่ว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปกันกี่วันกี่คืนเดินทางไกลขนาดไหนรถจอดเข้าถึงไหมหรือว่าต้องเดินเท้า
เราสามารถที่จะเอารถขับไปจอดที่อุทยานได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนนำทางเราไปครับ
โทรศัพท์หนูเองละค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าประชุมงานห้ามคุยนอกเรื่องนี่ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมเห็นคุณนั่งกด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 แต่โทรศัพท์ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะ ปิดแล้วค่ะ ไม่เล่นแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวก็ไล่ออกซะเลยนี่อ่ะมาต่อนะครับแล้วเราได้ข้อมูลหรือยังว่าสิ่งที่เราจะไปตามหาเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
คือว่าแหม <laughs> คือผมติดต่อเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะสกายมาคุยอีกทีนะครับ
โอเคข้อมูลพร้อมแล้วยังไงต่อคะคุณ
โอเค ถ้าข้อมูลพร้อมแล้วต่อไปเราก็เป็นเรื่องของการจัดเตรียมกระเป๋าครับแต่ขอดูหน่อยซิว่าข้าวของที่ทองผสมเอาไปเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ได้นี่ไงกระเป๋าแอน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย มันมีอะไรบ้างเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายของจำเป็นทั้งนั้นเลยก็มีแค่หมวก3ใบรองเท้า4คู่เสื้อกันหนาว3ตัวเผื่อหนาวแล้วก็นี่น้ำหอมแล้วก็เครื่องประดับอีกนิดหน่อยเนี่ยมีแค่นี้
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาจัดกระเป๋าเป้ไปพร้อมๆกันดีกว่า อย่างแรกเลยเราควรจะมีถุงนอนเสื้อผ้าเปลอาหารอุปกรณ์ทำครัวก็เต็นท์แล้วแต่นะแล้วแต่พื้นที่ต่อไปก็พวกกระดาษชำระรองเท้าแผ่นปูรองนอนยารักษาโรคเท่านี้แหละพอละ
โอเคค่ะอุปกรณ์ที่สั่งพร้อมแล้ว อันนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอคะหน้าตาเหมือนนาฬิกาจับเวลา
อ๋ออันนี้เรียกว่า GPS เป็นอุปกรณ์นำทางใช้ในการเดินป่าค่ะ
อันนี้ไว้ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไว้ตรงนี้
อ่ะอ๋ออันนี้
นี่ไว้ข้างๆนะอย่าลืมรูดซิปด้วยเดี๋ยวของหล่น
โอเคโอเค
อันนี้ไว้บนสุดเลย
เอาตรงนี้เหรออันนี้สุดท้ายแล้วเนาะ
เท่านี้เรียบร้อยนะ
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยเกือบลืมนี่เอาไว้ตรงไหนเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
นี่ทองผสมถ้าเอาน้ำหอมมาใช้ในป่าเนี่ยต้องระวังพวกแมลงผึ้งหรือสัตว์มีพิษจะมาแห่กันเข้ามานะเพราะฉะนั้นเข้าป่าไม่ควรใช้น้ำหอมนะจ๊ะเอาแต่ของที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะลืมไม่ได้คือแผนที่
โอเคค่ะแอนพร้อมแล้วไปลุยกัน
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับทองผสมครับแต่ว่าติ๊กสัญญาว่าสัปดาห์หน้าจะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันแบบ Navigator แน่นอนครับ
โอเคสัญญาแล้วนะ งั้นมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะน้องๆวันนี้พี่ติ๊กกับพี่แอนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพุธหน้าเจอกัน
ลาไปก่อนครับทองผสมครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับสัปดาห์หน้าเจอกันนะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนไหวไหมพวกเราเดินต่ออีกนิดเอาระวังระวังระวังกันด้วยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะก้อนมูลสัตว์นี่แค่ฉีกซองก็อร่อยได้แล้ว